ใครอยากให้ลิปสติกติดทนไม่ต้องเติมบ่อยๆนะ กันน้ำจูบไม่หลุดไม่ต้องทิ้งแท่งเก่าฟังทางนี้ เริ่มจากลิปสติกแท่งเดิมๆ สีที่เราชอบ ติดแก้ว ไม่ต้องทิ้งนะ เรามาตามด้วยแท่งนี้ เป็นที่ fix สีลิปสติก ไม่ว่าทาสีอะไรก็ตาม บิดจ้า นี่ทันสมัย เป็นเนื้อเจล เนื้อครีมแบบนี้ที่ไม่มีสี เราทาทับบนสีที่เราชอบได้เลย ทำให้ปากนุ่มด้วย ตัวนี้จะไม่มีสี ทาทับสีใดๆที่เราชอบก็ได้ รอแห้งแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ลองดูว่าจะติดแก้ว จูบหลุดไหม กินข้าวกินน้ำหลุดไหม หรือว่าใส่หน้ากากแล้วติดไหม ไม่ติด ไม่ติดจ้า เพราะว่าเราเติมตัวที่เป็นเจลล็อกสีลิปตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะทาลิปสีโปรดใดๆของเราก็ตามที่มีอยู่ไม่ต้องทิ้งอยากให้ติดทน จัดตัวนี้ไปได้เลย เขาเรียกว่า Love Kiss Fix Color Lip เห็นไหมล็อกให้สีไม่หลุดจูบไม่หลุดกินข้าวกินน้ำไม่หลุดไม่ติดหน้ากากคราวนี้ไม่ต้องทิ้งลิปเดิมๆของเราแล้ว สีโปรดของเราเก็บไว้ได้เลย ใช้ตัวนี้ทาทับไปได้เลย ไม่มีสีนะ ล็อกลิปให้ติดทนติดดีจูบไม่หลุดกันน้ำกินข้าวกินน้ำไม่หลุด รับรองว่ากินข้าวกับเพื่อนอยู่ ไม่ต้องรีบเติมปากเวลาเพื่อนเรียกถ่ายรูป วิ่งไปถ่ายเลยเลย สี่สิบเก้าบาทเท่านั้น ตื้อดึง สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะทุกคน แท่งละ สี่สิบเก้าบาท รีบจิ้มในตะกร้าก่อนหมด